สวัสดีค่ะ อร่อยง่าย by แม่แต๋มวันนี้นำเสนอไก่ต้มน้ำปลานะคะ สูตรแม่แต๋มจะออกหวานๆนะคะ ก็จะมีตะไคร้สองต้นนะคะ กระเทียมห้ากลีบ รากผักชีห้ารากนะคะ จะไก่นะคะสามน่องนะคะ จัดใส่น้ำปลาไปเลยนะคะหกช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาแม่แต๋มก็จะใช้น้ำปลาอย่างดีนะคะ รสชาติของไก่ต้มน้ำปลาก็ขึ้นอยู่กับน้ำปลาที่ใช้นะคะ น้ำปลาแต่ละอย่างออกรสเค็มแตกต่างกันนะคะ จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วดำนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะและต่อไปก็ใส่ซอสหอยสองช้อนโต๊ะนะคะ ตบท้ายด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ ปริมาณที่ใช้แม่แต๋มจะใช้สองช้อนโต๊ะนะคะ และก็เติมน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าที่แม่แต๋มเติมเป็นน้ำดื่มนะคะ ปริมาณ แปดร้อยมิลลิลิตร ค่ะเมื่อเติมน้ำเสร็จก็เปิดเตาได้เลยนะคะ ที่ไฟแรงนะคะไวๆนะคะห้านาทีนะคะ แม่แต๋มก็จะลดไฟเป็นไฟอ่อนตุ๋นไว้อีก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีจนกว่าไก่จะนิ่มนะคะ เมื่อได้ที่แล้วนะคะ ก็ปิดเตาเลยค่ะ นำไก่ออกมานะคะ สับจัดเสิร์ฟเลยนะคะ หรือใครไม่ชอบสับก็ยกชิ้นได้เลยนะคะ เครื่องปรุงมีดังนี้นะคะ พริกที่โขลกไว้ก็จะมีพริก สิบ เม็ดนะคะ กระเทียม สี่ เม็ดนะคะ มีน้ำมะนาว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผักชีหั่นซอย หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะ น้ำต้มไก่นะคะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ให้น้ำตาลละลายนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ